คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูหุ้นดาวโจนส์กันต่อ หุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนออก37814 37814 ดาวโจนส์ VIP นะครับ ตัวฟัน ไม่มาเลย ถือว่าวันนี้พลาดไปนะครับ สูตรนี้มาเลข4สูตรนี้มาเลข3หลักร้อย แล้วก็เจาะ พลาดไป มาดูกันต่อ วันนี้จะมี2ดาวโจนส์นะครับวันจันทร์ มีดาวปกติและดาว VIP แต่จะจับให้เลย ถ้าว่างๆถึงจะมา บวกวิธีบวกสูตรให้ดูแต่วันใดไม่ว่างก็จะจับ เป็นตัวให้เลย ดาว VIP วันที่เท่าไหร่วันที่3นะกลางคืน เดือน10 66วันที่3มันเป็นวันที่3มาแหละมันตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่ง สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ได้เลข4และเลข5สูตรที่2ได้เลข7และเลข1 4ตัวนี้นะครับ จับมัดกันให้หมด แอดฟันให้เลข7ลองเลข4เด่น7ลอง4พาไปวิ่งไปรูดได้นะครับ บางที่เจาะไม่เข้าเพราะว่าเลขมันน้อยชุดก็เอาตัวเด่นไปรูด จับชุด 74 71 75 45 41 5ชุดนะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP วางให้5ชุด เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆค่อยมีเวลาก็จะมาจับวิธีคิดวิธีบวกให้ดู สมาชิกก่อนๆคงรู้แหละที่เคยติดตาม แอดคิดมาแล้วบวกมาแล้วมันตกได้เลขแบบนี้ ถ้าไม่ว่างก็จะมาเขียนให้แบบนี้ ถ้ามีเวลามากก็จะมาบวก ให้ดู มาสอนวิธีคิดวิธีคำนวณให้ด้วยนะครับ เอาส่วนดาวปกติ ดาวเช้า วันที่ 3/10/66 สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ได้เลข8และเลข9สูตรที่2ได้เลข6และเลข3วันนี้มี2ดาวนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะมีแต่ VIP ฟันให้เลข6เด่น6รองเลข8ถ้าไม่ชอบเจาะให้ก็พาไปวิ่งไปรูดได้นะครับ นี่แหละตัวเด่นเด่นอันดับ1เด่นอันดับ2ก็อยู่ในนี้แหละ ก็จะมี68 69 63 68 69 63 89 83 ลาวปกติมีโอกาสเบิ้ลนะครับวันนี้ ถ้าเบิ้ลก็จะมี 33 66 88 99 4 ชุดนะครับ หรือใครกลัวพลาดก็เบิ้ลหมดเลยก็ได้ บางทีแอดจับให้น้อยชุดแต่ว่าสูตรมันมาเบิ้ลเลยวันนี้ ก็ฝากสมาชิกกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวย่นให้ดูก่อน แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครจะดูหวยลาวก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียง Channel ช่องนี้จะลงแต่หวยลาวนะครับ ส่วนช่องที่ทำอยู่นี่คือช่องนี้ ลงแต่ดาวโจนส์ ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้นะครับ เข้ากลุ่มฟรี SK123888 วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวัน ก็ฝากสมาชิกกดติดตามไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ